ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมนะครับคลิป ตู้ Viva นะครับ V หรือว่า VL นะครับ VL ทั้งสองรุ่นครับตู้เบสและก็ตู้ เสียงกลางนะครับ นะครับรุ่นเป็น ดูตู้นะครับตู้ Viva รุ่น 715D นะครับมี power ในตัวนะครับ power ในตัวนะครับแล้วก็รุ่น Viva 718D นะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาลองฟังเสียงนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 25,500 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัว Viva 718D นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ Viva นะครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเสียงให้ดูนะครับ ต่อนี้นะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับตัวนี้ โทรศัพท์ตัวนี้นะครับ นี่ก็ต่อมาหา เบสเลยนะครับ เบสนี่ต่อเชื่อมต่อมาหาเบสนะครับเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ลองฟังเสียงนะครับว่าจะเป็นไงครับเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ ดู เดี๋ยวเอา เพลงก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ดูฟังเสียงเพลง เดี๋ยวนะครับ เอาฟังนี้นะครับ ฟังเสียงนะครับดู นี่นะครับเสียงเบสนี่เสียง ครับ นี่คือน้ำเสียงนะครับชุดนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับมีเชื่อมต่อไปเลยนะครับกับโทรศัพท์นะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อมาหา เบสนะครับ จากเสียงกลางหาเบสแค่นั้นเองนะครับ สุดยอดน้ำเสียงนะครับของ Viva นะครับ715แล้วก็718นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทตัวนี้ 25,500 นะครับ พร้อม สุด ราคา จับต้องได้นะครับตัวนี้ครับสภาพสวยๆเลยนะครับ Viva นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็แวะเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับต่อมานะครับ ก็เป็น mix นะครับดิจิตอลเหมือนกันนะครับ ไมดัสนะครับตัวนี้นะครับ M32 นะครับ แล้วก็เป็น mix ของอาเลนนะครับ GLD นะครับอาเลนแอนฮิต GLD 112 นะครับ สำหรับท่านที่แล้วก็ Stage Box นะครับตัวนี้อยู่ที่ 85,000 นะครับพร้อมชุดนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 95,000 5,000 นะครับเอาไป 95,000 นะครับพร้อม rack นะครับทุกอย่างพร้อม rack นะครับราคาบ้านๆนะครับ แล้วก็ มาชมนะครับตู้ รุ่นนี้เลยนะครับ Audio Jockey เดิมๆนะครับ Audio Jockey ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น 121 นะครับ121 นะครับ AEC นะครับ121 AEC รุ่นนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับมี2ใบครับตัวนี้นะครับคู่นี้อยู่ที่ 15,000 นะครับ 15,000 นะครับพร้อมส่งนะครับตัวนี้นะครับเดิมๆนะครับ ใบละ 7,500 บาทนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ โทรเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอ 095-224-6497 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็น Power Amp นะครับ Audio Jockey รุ่นนี้เลยนะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับเดี๋ยวมันย้อนแสง นะครับตัวนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ TD 14,000 นะครับรุ่นนี้นะครับขับเบสได้ ข้างละ4นะครับลง2โอห์มได้นะครับ AJ รุ่นนี้นะครับ Audio Jockey นะครับตัวนี้นะครับ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับราคา 18,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับขับเบสได้ ลงเบสได้ ข้างละ4เลยนะครับ ข้าวตัวนี้ข้าวนะครับ ข้าวไม่แพงนะครับตัวนี้ไม่แรงราคาไม่แรงนะครับตัวนี้อยู่ 8,500 บาทนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ 1,200 นะครับ แล้วก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็แวะสอบถามรายละเอียดได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ตู้เบสนะครับตู้เบส PN นะครับตู้เบสเทอร์โบนะครับ PN นะครับ อันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับแล้วตู้เสียงกลางก็มีนะครับตู้แล้วก็ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สำหรับ สินค้าทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับก็สอบถามมาได้นะครับอันนี้ใบละ1,000นะครับ มีใบละ 1,000 บาทนะครับเป็นตู้มือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับอันนี้เป็นแผ่นดินไหวนะครับใบละ 1,000 บาทนะครับ อันนี้ใบละ900 บาทนะครับ เป็นตู้แปลงออกมานะครับเป็น บีพันนะครับ นุตีตู้เสียงกลางนะครับชุดนี้นะครับ มาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ รุ่นสวยๆรุ่นนี้ครับนี่นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ โทร 095-224-6497 และก็ 087-421-7464 ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ